โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
ดีแล้วดีแล้ว
บ่ ง่ายๆง่ายๆเลยเล่นลูกง่ายๆ
ผิวทัน
โอ้คือมือแต่ว่า เอาเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ไปกี่นาทีแล้ว
ยังไม่ถึงนาทีเลย แต่เขาเริ่มไปแล้วน่าจะ2 นาทีแล้ว น่าจะเริ่มไปแล้ว2
ยิง
เออ
ยิงอะไร
ยิงติดอะดิ
เอาพี่เด้ง
โอ้ยพี่เหน่งป้ายลูกตลอดเลย
อ้าวกรรมการทำไมกินข้าวอ่ะ
นู่น
อ๋อมีสองคน
มี3 คนมี3 คน นี่เขาก็มาเชียร์นะเนี่ย เขาน่าจะมาลุ้นแชมป์เหมือนกันนะทีมนี้
กี่นาทีนะ15เนาะ
น่าจะเริ่มไปแล้ว2 นาที ประตูประตู
เช็คเช็ค เทบอลเทบอล เล่นจากเหรอ
โอ้
FC
เฮ้ยได้สวย ถึง
เดี๋ยว
ทัน แรงเกิน
นาฬิกาโอ้โห ลืม
โอ้โหมาช้าพี่
<laughs> โอเคโอเคไม่เป็นไรไปแล้ว4 นาทีแล้ว
4เลยเหรอ3แล้วน่าจะ3 4แล้ว
ติดตัวติดตัวชูติดตัวดิหลังเข้าเด้อ
โอ้ยแรงไปแรงไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บอกกันบอกกันในสนามอ่ะ เดี๋ยว โอ้
ว่าบอลมันจะกดดันแล้วทีนี้
บอกไงแล้ว
ยากยากเล่นยาก
ยกไม่ขึ้นว่ะเดี๋ยว โอ้โห
แอมยิงเลยจี
เฮ้ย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 
ไอเบียร์รีบเล่นเบียร์เตรียมเบียร์เตรียม
สวยสวย
ไปพาบอลขึ้นไป
ไปเลยไปเลย
เอ้า
ไม่ หนึ่งบีบเกิน
พี่ยูดันสูงเดี๋ยวก็หมดแล้วนี่
นู้รอเปลี่ยน
ไม่ใช่ได้ บังวะ บังกองเชียร์ป่ะ เดี๋ยว
อึ้งได้อึ้ง
โอ้โหพลาดอีก
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ฝาก
อย่าตัดเข้ามาในคุยดิ
ทำไมหลังบีบเกิน
หลังเบียว่าไอ้เนี่ยมันยิ่งขึ้นสูง แต่ก็ขึ้นเป็นหน้ากระดานถูกแล้วแต่ว่าเกมรับอ่ะ
บอลดี บอลโอเค
ตำแหน่ง โอ้จาน น้ำไปโบ้ไป
น้ำอยู่
ไปดู
ไปไหม ไม่เป็นไร
ใบเหลืองอีกมาตั้งแต่เตะเลยใบเหลืองละโบ้วะ
ได้อยู่
นายเตะยอดเยี่ยมดิ นายเตะดีเด่นดิ เขาไปปั๊บ
ดันเลยดันเลย
คู่ต่อสู้ก่อน
ละแข้งไม่หายไปใส่
โอ้ยก่อน
ถุงขาวพี่ยืดอะไรช่วย เบิด
ขึ้นขึ้นสวย
เก่งอ่ะ
เออง่ายๆเดี๋ยว
อยู่
ป่าโถ กองเชียร์อะไรเบอร์สองนี่ เบอร์สองกองเชียร์คืออะไรแต่มา เราแม่นหนึ่ง
เขาเล่นออก
เชียร์
ความจริงด้วย
รอบอลทำไมวะ
ดี
มันพุ่งผิด
ไปจาดมันเนาะว่าหันนี้มันกำลังทุ่มไป โอ้จี บ่ต้องใจกว้าง
บอลกำลังจะได้เปรียบไม่มีใครเข้าเอง
เปลี่ยนเอา
เปลี่ยน
โน่
ไปพานุเร็ว เป็นไง
ที่เดินฝั่ง
ถือเลยถือเลย
เล่นเลยเอาน้ำ
ไม่มีเป็นตัวปิดตัวนี้เลย
ชูออก
เอาเลยนะ
นู่อย่ายันนะเว้ยเฮ้ยกูเห็นอยู่กายขึ้นกว่ายัน
เอาบอลไม่ได้เลย
เซตบอลเซตบอล
เลี้ยงมาเลี้ยงมาเลี้ยงมา ระวังฝากพี่ยูไปเออ
แต่บอลมันออกฝั่งนู้นเกินไปนะ
จีให้เพลงไปฝากเพลงไป ฝากสวย
นิดเดียว แต่บอลลั่น แต่บอลไม่โดนเลยเมื่อกี้
พี่ยูจะหมดแล้วน่ะ
ทันได้เวียดสวย ยิง
สองคนน่ะเอ้ย ไหลพี่ยูไหลพี่ยู
ยก
ยัดเข้าไป สวย
ทำไมยกสูงจัง แปลกันได้เหรอ
อนุบีบเข้ามาหน่อย
อนุเรายืนถือมัน ก็ยืนเป็นมัน
ชูชูชูนิ่งๆไหมชูนิ่งไหมพี่ยูไป
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ได้การได้ ไว้
ยิงยิงดิ
ยิงได้แล้ว
โอ้ย
ยิงได้แล้ว
เข้าซ้ายแล้วเมื่อกี้
แรงอะไร
เข้าซ้ายแล้ว
พี่ยู
จูได้จูได้
ไปจี พี่พันไอ้นัวไอ้นัว
ยิง สุดเดียว สุดๆเลยว่ะ ซ้ายถนัดแล้วเนี่ย
เอาหน่อยเอาหน่อย
ซ้ายถนัดแล้วนะเมื่อกี้
ไอ้แหลมแหลมแหลม
ฉีกเลยฉีกเลย ไหว
นิ่ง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  นิ่ง นิ่งนิ่งเข้ากลางไงเข้ากลาง
เข้าแล้วเข้าแล้วนะ
เข้ากลางนะ พี่แดงดูบอล เชื่อมเชื่อมก็จีเชื่อมก็จี
หลังหลังก่อนหลังก่อน
หนูอ่ะฝากไปหนูไว้โอ้ย
รู้ได้รู้ได้
หนูเติมขึ้นไป หนูลงเร็วหนู เออ
มา สวยกลางกลาง กลางกลาง ไปไปสวย
สวย
ดึงมา
หลังหลังหลัง
ไป
อนุสวย
หนูบังไว้หนูใหญ่กว่าหนู ทันมาจิตัดเข้ามา สวย นี่
กลางไอ้หลังเนี่ยไม่เติมคนนึงอ่ะที่อยู่อ่ะเติมเข้าไปเลยไม่คนเดียวพอ
ยัดให้พี่ยูเลยไหลให้พี่ยูไปเลย
ตามตาม
บังไว้ก่อนพี่เน่ง จิจิทันจิ พี่พัน
โอ้ยช้าว่ะ ช้าเกิน นิดเดียว
ประตู
หนูชัวร์หนู
หมดแรงแล้วพี่เกียร์ สวย
หลังได้หลังได้หลังได้
ฝากไปเออ
พอไปพอไป
นี่ พาไปหนูเลี้ยงไป
เล่นง่ายเล่นง่าย
อยู่เชียงใหม่
ดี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 
นัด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  นัดนัด
เยี่ยม
กลางกลางเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สวยพี่เหนื่อยแล้ว
คนเกมไม่ได้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ
หนูหนูนิ่งๆหนู ไป ยัดหนูยัดหนู เดี๋ยวเดี๋ยว